ตั้งนะโมขึ้นสามจบ โดยพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พระนาคครับว่าตามนะลูกนะอิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมา อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมา อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมาอามิ พระราชบรรจงกราบลงที่หมอนสามครั้งแบมือนะลูกนะกราบ ระลึกถึงคุณพระพุทธ กราบระลึกถึงคุณพระธรรม กราบระลึกถึงคุณพระสงฆ์ พระนาคทั้งสองนั่งพับเพียบประนมมือ ในมือของพระนาคก็ อ่ะพนมไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเมื่อมีดอกบัวพร้อมแล้วจะได้ให้พระนาคถือดอกบัวพร้อมกันนะครับตอนนี้นั่งประนมมือไว้ก่อนอื่นก็จะขอแนะนำไว้ เพื่อเป็นกิจเบื้องต้นเสียก่อนสำหรับพระนาคทั้งสอง ที่ตั้งใจที่จะผนวดบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ในวันพรุ่งนี้ พระนาคหวังเพื่อจะทดแทนพระคุณของบิดามารดา พระนาคทั้งสองหวังเพื่อ จะสืบอายุของพระพุทธศาสนา และประการสำคัญต้องขอบคุณท่านเจ้าภาพทั้งสี่นะครับพร้อมไปด้วยพระนาคและท่านที่ติดต่อ ทีมงานน้องยิปซีศรีสาคร มารับหน้าที่ในค่ำคืนวันนี้แสดงว่าท่านยังคงอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณการทำขวัญนาค เพื่อมิให้สูญหายไปจากประเพณีไทยของเรากระผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเก่งจะเสียเวลาก็จะขอนำพาพระนาคทั้งสองเข้าสู่พิธีการนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปใครนั่งอยู่ตรงนั้นช่วยลั่นฆ้องขึ้นสามที ซุ้มเสียงใครดังดีโห่ร้องด้วยช่วยอำนวยพระพรชัย ขอเชิญคณะแตรวงบรรเลงเพลงมหาฤกษ์มหาชัยณกระบัดนี้เธอเอิญ เก้าอี้เจ้าภาพจัดไว้ให้นั่งได้เนาะ เชิญเลยครับ นะครับสำหรับญาติผู้ใหญ่นะครับหรือว่าท่านที่เดินทางมาแล้วอย่าเสียโอกาสนะครับ มานั่งร่วมในพิธีอันเป็นมงคล อันเป็นพิธีมหามงคลให้กับพระนาคเข้ามานั่งได้ครับนั่งได้ หรือว่ารอที่จะเต้นอย่างเดียว
ค่ะเจ้าหน้าที่นะคะช่วยหาเก้าอี้เสริมนะคะมาให้พี่ๆน้องๆคาดว่าคงจะอีกเยอะเลยเนาะเดี๋ยวเลิกมาจากโต๊ะจีนก็จะมาร่วมในพิธีทำขวัญนาคกันนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เอ่อเดี๋ยวช่วยหาเก้าอี้ กันมานะคะ
นะ โม ตัสสะภะ คะวะ โต อะระ หะโต สัมมา สัมพุทธัส สะนะโม ตัสสะภะ คะวะ โต อะระ หะโต สัมมา สัมพุทธัส สะนะโม ตัสสะภะ คะวะโต อะระ หะโต สัม มา สั ม โพธัส สะทัสสิบ นิ้วของข้า พระเจ้า จะขอยกรประ นดน้อม นมัสการเกิน เหนือเสียน เสียโรโร ดที่พยดาเจ้า จองเปรมปรีถ้าประโมท มโนสารจำนง แห่งองค์บรมกษัตริย์ ข้าเตียวงเรื่องนี้ อีกทาง เท้าไทย และเทวี ทั่ว ทุกที่สา สาธุกาสะ ภริตวนะเมตตาสเมตตาประทาน ตา อวิขิตจิตาปริตัง ประนาน ตโอ สักขิกาเมตรูเปกิริสีกระตเตจาอันตริเก วิมา เน ทิเปรติ จากาเมตรุวนา คาเนเก วัตโทม หิเก เต ภุโมจยันโต เทวา ทรตรวิสะเม ย คากัน ทัพนา คา ติทันตาสันติเก มุนิวระ วาจนังสาธุโวมิ สุนัน ตโอ ธรรมัสสวนกาโลยามพระทันตาธรรมัสสวนกาโลยามพระทันตา พระมัสสวนกา โล อายามพระทัน ตาเท พยราชาวะทาราย ในวันนี้ข้าพระเจ้า จะได้ขออัญเชิญท่านเสด็จมาอำนวยช่วยอวยพรให้แก่พระนาคทั้งสอง ขอให้พ่อข้า พ้นขอบเขตสิวาโรกก็ จะพ้นในโอกาสสงสาร พ่อนาคทั้งสอง เอย พ่อก็จง ตาดปวงห่วงมารเสียในคราวครั้งนี้ เธอ
สิโล ลาบกราบกม พนมมา ไหว เทพไทยทุกทิศบนเนือง สวรรค์ ขอ อัญเชิญท่าน เสด็จลง ลงมาพลันเนือง เ
เป็นมิ่งขวัญ ในระหว่าง กลางพี่เออเออ เพียง
พระภูมิเจ้าที่ แห่งนี้ เล่า ข้าพระเจ้าขอ เชิญมา หน้าบาย สี อีกปี ปู่พี่ ตายายที่วายชีวีเออ อีกพี่เรือน นะพี่ จงเข้า มา
ให้มารู้ มาเห็น เป็นพยาน ในงาน ด้วย จงมาช่วยกันปกปัก และรักษา วันพรุ่งนี้พอนาคนั้น จะบานพระชา เป็นบุตรองค์พระสัมมา สัมพุทโธ โพธิเออ ยานัง
ใบสี เก้าชั้น ท่านเตรียมไว้ พร้อมเครื่องไตรอัฐะ และบ ริขาร ขอเชิญคณะดนตรีบรรเลง เพลงสาธุการเอ่ยยามของลาลา คาโน ด้ว ย อวยพร ชาย
เออ ประนมหัดนมัสการนะประสานเนื้อกล่าวไหวคุณพระคุณเจ้าเป็นมงคลชัย
เป็นมงคลชัยไหวพระอินทร์พระพรหมนาพระยมพระกาศพระกาศไหวพระอินทร์ตัวเนื้ออาจบนไกรราสิงคอร
ว่าสิ่งคอนไหวกรุณาลายสี่ก้อนนะทันทีเป็นใหญ
เออเออ่ ผู้เป็นใหญ่ ฤาษีข้อดอมลูกขอประนมไหว้ทั่ว ฤาษีตาวัวนะฤาษีตาไฟ
พระฤาษีบรรลัยกอที่ลุงรอดเกลืองเวทฤาษีบรรลัยกอที่ลุงรอดเกลืองเวทวายคุณครูพระพิฆเนศพระพิฆเน
เออเออ พระพิฆเนศครูปากทวารครูอาทวาสครูปากทวารครูอาทวาสผู้อักคุณากาศครูอักษระอักษรไทย
อักษรไทยไหวพระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีเจ้าทางพระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีเจ้าทางไหวแม่ยานางที่ในป่าใหญ่
เออ ในป่าใหญ่ ไว้แม่พ่อศพไว้แม่ทอพระนีวา ยแม่โพธิ์ศพแม่ธรณีแม่คงคาแม่อัคคีวายแม่พระพา
แม่พระพายไหวคุณมารดาที่เมตตาปกเกตไหวคุณมารดาที่เมตตาปกเกตไหวคุณครูนักเทศทุกองค์ไป
ย ไหวครูพักรักจำนะครูพร่ำครูสอนว่าครูสอนที่เกี่ยวเชิงกลอนนะมิได้ขาดหาย
ไม่ขาดหายไหวองค์เทพทั้งสิ้นละพื้นดินแผ่นฟ้า องค์เทพทั้งสิ้นละพื้นดินแผ่นฟ้าจงเสด็จลงมา อำนวยอวยช
เอั
ย
อเออเอออำนวยอวยชัยอัญเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอัญเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลงมาปกเกล้าเหนือพรม
ลูกขออัญเชิญพระพรหมมาอยู่บาซ้าย
ขออัญเชิญพระนารายณ์ไม่อยู่บากว่า
เชิญแม่ของข้าลงมาเป็นน้ำลาย
เป็นน้ำลายอัญเชิญพระพายมาเป็นลมปาก
อัญเชิญพญานาคลงมาเป็นสร้อยสังวาน
อัญเชิญพระการนาเป็นกลองดวงใจไว้หมดหรือยังยิปซี
วันนี้ไหว้ครบทุกพระองค์เลยจ้า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กล่าวนามมาแล้ว
ค่ะ
และที่ยังไม่ได้กล่าวนามถึงนะจ๊ะลงมาปกปักรักษาคุ้มครองงานในวันนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ไหว้คุณมารดาที่เมตตาปกเกตไหว้คุณมารดาที่เมตตาปกเกตไหว้คุณครูนักเทศทุกองค์ไป
ไหว้ครูพักรักจำครูพร่ำครูสอนครูสอนที่เกี่ยวเชิงกลอนนะมิได้ขาดหาย
เออ ไหว้องค์เทพทั้งสิ้นละพื้นดินแผ่นฟ้า องค์เทพทั้งสิ้นละพื้นดินแผ่นฟ้าจงเสด็จลงมา อำนวยอวยชัย
ขออัญเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอัญเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลงมาปกเกล้าเหนือพรม
ลูกขออัญเชิญพระพรหมมาอยู่บาซ้าย
ขออัญเชิญพระนารายณ์ไม่อยู่บากว่า
เชิญแม่ของข้านั้นลงมาเป็นน้ำลา
เป็นน้ำลายอัญเชิญพระพายมาเป็นลมปาก
ย อัญเชิญพญานาคลงมาเป็นสร้อยสังวาน
ขออัญเชิญพระการก็มาเป็นกล่องดวงใจ
เจ้าชอบมากอกละนะเจ้าดอกลำไยเจ้าชอบมากอกละนะเจ้าดอกลำไยเอาเชิญมาไวๆสู่โรงกลาดพิธีเอ่ย
ให้รั่นคองขึ้นสามที่เสียงให้ดังดีโห่ร้องด้วยช่วยอำนวยพระพรชัย พ่อนาค เมื่อยหรือยังลูก อย่างเนาะแต่ถ้านาคเมื่อยเปลี่ยนอริยบทได้นะพลิกซ้ายพลิกขวาได้ หรือว่าจะนั่งไม่ต้องประนมมือก็ได้แต่มีข้อแม้กันสักนิดนะลูกนะความสบายเกิดแต่ก็อย่าหลับ
<laughs> หมอพนม
เพราะถ้าหลับเนี่ยว่า
ไม่เชื่อหรอกว่าไม่เมื่อย
แน่ใจเนาะ
จริงตอนแรกว่าจะให้เอามือลงนะเนี่ย
เหรอ
จ้ะลองถามใหม่ดูสิ
เมื่อยไหม
อืมลองถามใหม่ดู
อ๋อเมื่อยไหมลูก นิดนึงเปลี่ยนคำตอบเลยพอเจอยิปซีเข้าไป
เริ่มนิดหนึ่งแล้ว
อ๋อเอ
ถ้าไม่ไหวก็เอามือลงได้นะคะ
อ ยิปซี
จ้า
สวัสดีกับเจ้าภาพหรือยังเรา
สวัสดีค่ะเดี๋ยวก่อนอื่น
แนะนำตัวก่อนสิ
จ้าก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะคะวันนี้พบกับยิปซีศรีสาครนะคะคุณหมอปางใจศรีสาครแม่หนูเองนะคะ
เออ
ตอนแรกต้องบอกว่าเป็นพี่น้องกันเนาะเดินเข้ามานึกมีแต่คนคิดว่าเป็นยิปซีโอ้
เนี่ยนะ
จ้า
โอ้ว่างั้น
แล้วก็คุณหมอพนมด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะประธานใหญ่ของเราเลยนะคะคุณเชี่ยวชาญกับคุณอุบลนี่เป็นปู่กับย่าหรือเปล่าคะ
จ้าสวัสดี
ลุงกับป้าลุงกับป้าอยู่ตรงไหนจ้า
อยากทำความรู้จักกับยิปซีจร
สวัสิดีค่ะคุณป้าอุบล
งๆอ๋อนี่คุณป้า
จ้าคุณลุงคุณลุงอยู่ตรงไหนเอ่ย
อื ม
ไม่มานะคะ
คุณลุงไม่ได้มา
ไม่เป็นไรค่ะมีป้าก็อยู่ได้แล้วนะหนูจำได้แล้วคุณป้าอุบลนะคะ
ครับ อ่า อ่า
<laughs> แล้วก็สวัสดีนะคะคุณพ่อปานคุณพ่อปานสวัสดีค่ะคุณแม่สาครใช่ไหมคะโอ้โหวันนี้แต่งตัวมาแข่งกับยิปซีเลยนะเนี่ย
โอ้ย
สวยจริงๆ
เอางั้นเลย
อืมสวยสุดเลยแล้วก็สวัสดีคุณพ่อไพบูลย์ค่ะ
โอ้โห โน่นนั่งอยู่โน่น
สวัสดีค่ะแล้วก็คุณแม่หมวย
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
นะ
อันนี้ก็เป็นเจ้าภาพของเรานะ อืมเราก็แนะนำกันหมดแล้วรู้แล้วใช่ไหมว่าใครชื่ออะไร
ก็รู้จักหมดแล้วสิ
ดูด้วยนะอย่าให้เขาลุกไปไหน
ทำไมเรา
เวลาจะเรียกค่าโน่นค่านี่เนี่ย
โอ้โห
<laughs>
ตั้งแต่ต้นเลยเลยเนี่ย
ตั้งแต่ต้นเลยจำด้วยว่าใครเป็นใคร
เอาอย่างนั้นเลย
อ่ะ แนะนำตัวหน่อยสักนิดนึงนะหมอพนมนะ
เอางั้นเออ
จ้า
นาค จ้า นาคจ้า โป รดจงมา ฟังอ่อยนี่หมอจะฝากคำถ้อยเตือนกันสักหน่อยทางนี้ ที่ตัวพ่อนาคจะบวช จะทรงพนวดเป็นทรง ไอเรื่องสีกาสีกุก นาคอย่าได้ลงมโนกี พอจงตั้งใจกันเลยมา มานาคจะบานละพระชา อยู่ในพระศาสนา กันทะเสมานาคนี้ เขาเอาชื่อนาคเกิดเป็นนาค พี่น้องก็ตามละกันมาแห่ พอจงตั้งใจกันให้แน่วแน่ ให้อยู่ในแง่กันที่ จงบวชให้สาวที่บนกันออดพอบวชจนสาวเขาบนกันออด ว่าศึก มากอดสาวที่
โอ้ยบวชให้แฟนนาคนั่งรอนอนรอเลยว่างั้น
ยิบสี
จ้า
ตอนนี้หมอแซวนาคไปเรียบร้อยแล้ว
แซวว่า
ให้นาคทั้งสองเนี่ยบวชให้นานๆเลย
จ้า
บวชให้สีการอบ่นกันปุ๊บเลย
โอ้ยบวชให้นานเลยนะเนี่ย
นานแล้วบวชให้สีกาบ่นกันว่าจะสึกเมื่อไหร่เลย
จ้า เออ แปลกใจอยู่อย่างหนึ่งอะ
ทำไมเรา
มาสวนหลวงแดนเซอร์หายไปไหนหมดไม่รู้เนี่ย
กล้ากล้ากลัวกลัว
สงสัยไปเมากันอยู่หน้าเวทียังมาไม่ถึง
โอ้ ยังมาไม่ถึง
จ้า
โอ้ปกตินี่สวนหลวงนี่ไม่เบาเลยใช่ไหม
ไม่เบาถ้าส่วนมากทำขวัญนาคแถวนี้ไม่เบาเลยสักที่
โอ้แฟนคลับยิปซีเยอะ
จ้า
นักเต้นยิปซีเพียบเลย
ไม่ต้องเกรงใจเต้นเลย
เออว่าอย่างนั้นเรารอไม่ได้แล้วสิ
จ้ะ จ้ะ
เรามาเล่าความถึงการกำเนิดเกิดของพระนางทั้งสอง
ย้อนรอยถอยหลังไปเมื่อยี่สิบกว่าปีนะพี่นะ
อ้าวลองดูว่าเมื่อยี่สิบปีที่แล้วพระนางทั้งสองนี่อยู่ที่ไหน
จ้า
ทำไมมาเกิดในไข่สู่ในครรภ์ของมารดาได้อย่างไร
เขาเรียกว่าการปฏิสนธิ
ต้องให้ยิปซีเล่าแล้วการนี้อ่าลองดูนะลูกนะ
จ้า การที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์นะมันช่างยากที่สุดจริงน่าหนักจ้า อาศัยบุญเก่า